ไอเดีย เกษตร วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปสมุนไพรทับทิมสยามศูนย์ห้าเป็นลักษณะของการส่งเสริมอาชีพชาวบ้านในพื้นที่ที่เป็นหมู่บ้านแนวกันชนชายแดนให้ชาวบ้านเนี่ยค่ะปลูกสมุนไพรเพื่อดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง แล้วก็นำมาเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ เราจะเลือกความต้องการของตลาดเป็นหลัก ก็จะมีขมิ้นชัน ฟ้าทะเลโจรเราก็มีโรงพยาบาลวังน้ำเย็น โรงพยาบาลเจ้าพระยาภูเบศรมาซื้อจากเราไปเพื่อเป็นวัตถุดิบในการผลิตยา เวลามีคณะศึกษาดูงานนักท่องเที่ยวเขาเข้ามาในชุมชนเนี่ยเราจะทำยังไงให้เรามีรายได้ เราก็เลยทำเป็นผลิตภัณฑ์ของของกลุ่มเราขึ้นมา เราก็ทำเป็นลูกประคบก่อน แล้วก็มาเป็นสบู่สมุนไพรเป็นยาหม่อง เป็นยาดม แล้วก็มีเป็นเพจ SIAM HERB สมุนไพรทับทิมสยามศูนย์ห้าเป็นช่องทางประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ กดไลค์ไอเดียเกษตร
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร